นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง ธัมมังสังฆังนะมัสสามิ น้อมใจกราบบูชาพระคุณในองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอกราบครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ด้วยความเคารพทุกรูปทุกท่าน ในพรศรัทธา ญาติโยมทุกคนจะนำมือลงนั่งสบาย นะก่อนที่เราจะได้ นะรับพร เป็นเวลาเราฝึกทำใจสงบ ให้เรากลับมารู้เนื้อรู้ตัว กลับมาฝึกทำใจดีใจสบาย หายใจเข้านะก็ให้มีสติระลึกรู้นะพักผ่อน นะทำจิตใจของเราให้สบาย หายใจออกก็ให้รู้นะพักผ่อนใจสบาย นะ ความประเสริฐนะของเราทุกคนนะอยู่ที่เรา นะเกิดมาเพื่อไปพระนิพพาน พระนิพพานอยู่ที่ไหนพระนิพพาน นะก็อยู่ที่เรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง ลงมือประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง เอาธรรมนะเป็นใหญ่เอาธรรมเป็นที่พึ่งนะเอาธรรมะ นะเป็นการดำเนินชีวิตนะไม่ทำตามใจไม่ทำตามอารมณ์ไม่ทำตามความคิดความรู้สึก ปัญหาต่างๆนะ ข้างนอกมันไม่มี นะที่เราต้องมารู้จักคือว่าที่ปัญหามันมีเพราะมันมีเรา มันอยู่ที่ตัวเรา ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าจึงให้เรากลับมานะแก้ไขที่ตัวเอง เห็นตัวเองรู้จักตัวเองการปฏิบัติธรรมคือการมารู้จักตัวเราเอง กรรมฐานทั้งห้าแต่ว่าตจะ กรรมฐานจึงมีให้เราดูไม่ได้ดูต้นไม้ ไม่ให้ไปดูโน่นดูนี่ดูผมดูขนดูเล็บดูหนังดูเอ็นกระดูก ความหมายที่สุดก็คือการรู้จักตัวเรา เห็นอนิจจังที่มันอยู่ในผมเห็นอนิจจังที่อยู่ในหนัง เห็นความไม่เที่ยงเห็นความเป็นทุกข์เห็นความไม่ใช่ตัวใช่ตนคือตัวเรา มองตัวเองให้มันออกนะจึงบอกตัวเองให้มันได้ จึงจะได้รู้จักใช้ตัวเองให้เป็นนะ เห็นตัวตายคลายทิฏฐิดำริชอบประกอบกุศล นะที่เรารู้ไปมองว่า แดดมีปัญหาลมมีปัญหา คนข้างนอกมีปัญหาต้นไม้มีปัญหา นะเพราะว่าใจของเราที่มันมีปัญหานะ เพราะว่าทิฏฐิเรามันเยอะนะอัตตาอีโก้เรามันเยอะ มันก็เลยเป็นผู้รับปัญหา นะร้อนก็เราสุขก็เราทุกข์ก็เรา ใครทำอะไรเราก็รับมาหมด นะ เพราะเราเป็นผู้รับปัญหา พระพุทธเจ้าท่านจึงให้เรามารู้จักตัวเราตัวเรามันไม่มี มันมีแต่ดินน้ำไฟลมเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อตัวเราไม่มีคำว่าเราไม่มีนะปัญหามันจะมีจากที่ไหน งั้นท่านจึงให้เรารู้จักคำว่าตัวเรานะ มองตัวเองให้มันออกนะจึงจะได้บอกตัวเองให้มันได้ คำว่าเรามันไม่มีนะ สุขมันก็เป็นภาวะเรียกว่าเวทนา ดีใจบ้างเสียใจบ้างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป รูปนะรูปชายรูปหญิง รูปสวยรูปไม่สวย ของอะไรก็แล้วแต่ท่านให้เราปลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ว่าสิ่งที่มันจะชอบใจไม่ชอบใจ รูปสวยไม่สวย รสอาหารที่มันอร่อยไม่อร่อย นะท่านจึงให้เรียกว่าปฏิสังขายโย คือการพิจารณาก่อนที่มันจะได้ขบได้ฉันพิจารณาก่อนที่จะได้นุ่งห่มสวมใส่ นะ พิจารณาก่อนที่เราจะได้อยู่อาศัยว่าที่อยู่อาศัยเรา นะใช้เพื่อปกปิด นะ อวัยวะนะเพื่อให้ป้องกันความร้อนความหนาวเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม ใจของเรามันจึงจะได้สบายนะ งั้นทุกอย่างมันอยู่ที่เรามีความเห็นถูกต้องนะเข้าใจถูกต้อง มองตัวเองให้ออกนะออกจากวัฏฏะสงสาร ออกจากความเป็นหญิงออกจากความเป็นชาย ออกจากคำว่าเราของเราออกจากว่าตัวกูของกูนะ พระพุทธเจ้าจึงบอกโลกวิทูเป็นรูปผู้รู้แจ้งโลก ให้เรามารู้รูปตามความเป็นจริง ให้เรามารู้เวทนาตามความเป็นจริง ให้เรามารู้นะสังขารการปรุงแต่ง ตามความเป็นจริงนะ เราอย่าไปเอาดีเอาชั่ว อย่าไปเอาผิดเอาถูกกับเรื่องข้างนอก มาเป็นทุกข์กับตัวของเรา สังขารนะเป็นทุกข์อย่างยิ่งนะ เพราะความปรุงแต่งเป็นทุกข์อย่างยิ่งนะ เราไม่รู้เท่าทันเวลาเห็นรูปเราก็เลยเป็นทุกข์กับรูป เราไม่รู้เท่าทันในเวลาได้ยินเสียงเราก็เลยไปทุกข์กับเสียง เพราะเรามันขาดสตินะ ขาดการรู้เนื้อรู้ตัวทั่วพร้อมไม่มีความเห็นที่ถูกต้องเข้าใจถูกต้อง ทุกข์กระทบนะเราก็เลย นะต้องร้องไห้เสียใจ สำหรับพระอริยเจ้าท่านผู้เจริญสติสัมปชัญญะ ทุกอย่างกระทบท่านก็เกิดธรรมะ ทุกกระทบธรรมะจึงกระเทือนนะ รูปสวยก็ไม่เที่ยงนะรูปไม่สวยก็ไม่เที่ยง รูปเราก็ไม่เที่ยงรูปเขาก็ไม่เที่ยงนะ ทุกอย่างกระทบจึงมีเรื่องกับธรรมะคือเกิดความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ครั้งหนึ่งนะมีอุบาสกท่านหนึ่ง นะ ไป กราบ นะ พระกัสสปะซึ่งเป็นพระถือธุดงค์ท่านก็พูดน้อยๆขอฟังธรรม พูดไม่กี่คำนะ นี่นะไปกับพวกเพื่อนป่าอุตส่าห์มาหา จะฟังธรรมเยอะๆสักหน่อยก็ไม่ได้ ไม่พอใจอีกนะไปหาพระ พหูสูตรพระอานนท์แต่งก็เทศซะยาวเลยวันนี้ก็มากไป นะมากไปน้อยไปจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ถ้าเรามองดูนะมันไม่ใช่ผิดไม่ใช่ถูก ที่เขาพูดน้อยมันก็คือเขาที่เขาพูดเยอะมันก็คือเขา แต่ที่มันพอใจมันก็คือตัวเราอะนะต้องฝึกใจของเราที่มันพอดี อยู่ตรงไหนมันก็พอดีได้ไม่ใช่ว่าอากาศร้อนไม่ใช่อากาศมาก ไม่ใช่ของน้อยไม่ใช่ของมาก พระพุทธเจ้าจึงให้เรารู้จักคำว่าโลกธรรมตามความเป็นจริงเนี่ย นะจำไว้นะมันมีอยู่8ตัวมัน4คู่ สุขนะความทุกข์ นะ สุขนี่ก็ให้รู้จักนะ นี่ก็คือโลกธรรมความสบายความเฉยๆความ นะ ที่มันกินอยู่นอนสบายความสุขสภาวะสุขเนี่ย ส่วนใหญ่คนเราไม่ชอบทิ้งความสุข แต่ไปหลงในความสุข พออะไรไม่ชอบใจมันก็เลยเป็นทุกข์เพราะเราไม่ยอมรับสิ่งที่มันว่ามันไม่มีอะไรที่มัน ได้ดังใจเราสักอย่าง นะแดดมากระทบเราก็ทุกข์ใจ คนมากระทบไม่ถูกใจเราก็ทุกข์ใจ เสียงมากระทบนะเราก็ทุกข์ใจ เพราะเราไม่ได้ตั้งหลักเอาไว้ให้ดีๆงั้นธรรมะจึงเป็นตัวหลักของพวกเรา นะความสุขความทุกข์ได้ยศเสื่อมยศนะ ได้ลาภเสื่อมยาลาภนะสรรเสริญนินทา นะไม่มีอะไรที่มันเป็น เนี่ยสิ่งที่มันก็อยู่ใกล้กับพวกเรา แต่ส่วนใหญ่มันขนตา นะขนตาที่มันอยู่กับตาเราแต่เรามันก็มองไม่เห็น ความสุขความทุกข์ที่มันอยู่กับตัวเรา พระพุทธเจ้าก็บอกให้เรารู้นะแต่เรามันก็ไม่ค่อยรู้กันนะ งั้นธรรมะมันก็ไม่ได้อยู่ในป่า ธรรมะไม่อยู่ภูเขานะธรรมะไม่ได้อยู่ตรงนู้นตรงนี้ แต่ธรรมะอยู่ที่หายใจเข้ารู้สบายออกรู้สบาย อยู่กับความโลภของคนอยู่กับความโกรธของคนอยู่กับใจของเรา ที่เราจะได้รู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เราจะเป็นผู้ละ ที่เราจะได้เป็นผู้ปล่อยที่เราจะได้เป็นผู้วาง ว่างจากตัวจากตนว่างจากตัวเราของเราของเขาของเขา ว่างจากความรักความโลภความโกรธความหลง ว่างจากคำว่าตัวกูของกูนะ พระเจ้าเคยตรัสนะครับ ภิกษุนะเห็นหมาตัวหนึ่งนะมันวิ่ง นะเข้าไปในป่ามันก็ นะไม่สงบแล้วก็วิ่งออกมาอยู่โคนไม้ มันก็ไม่สบายอยู่ในถ้ำก็ไม่สบายพระเจ้าถามว่า นะภิกษุเห็นสุนัขตัวนั้นไหมเห็นหมาตัวนั้นไหม มันไปอยู่ในป่ามันก็ไม่สบาย อยู่ในบ้านก็ไม่สบายอยู่ในถ้ำในโคนไม้มันก็ไม่สบาย นะความสบายไม่สบายมันอยู่ที่ป่าใช่ไหม นะความสบายมันอยู่ที่บ้านใช่ไหม อยู่ที่อากาศดีอยู่ที่คนดีใช่ไหม นะ พระทั้งหลายก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าค่ะ มันอยู่ที่หมาตัวนั้นเป็นโรคเรื้อน โรคที่มันอยู่ในใจของพวกเรา คือตัณหาความอยากได้อยากมีความไม่พอ ไม่อิ่มไม่เต็มความไม่รู้เท่าทันกับความเป็นจริงท่านจึงให้เรามารู้จักคำว่า นะ สัมมาทิฏฐินะให้มีความเห็นที่ถูกต้องเข้าใจถูกต้อง ตีลงไปสู่ความทุกข์รู้จักเหตุของความทุกข์นะรู้ นะความดับทุกข์รู้จักข้อปฏิบัติที่ถึงความดับทุกข์ งั้นข้อปฏิบัติอยู่ที่ไหนก็คือวัดของเรา กวาดใบไม้ก็รู้จักทุกข์นะเดินก็ให้รู้จักทุกข์นั่งก็ให้รู้จักทุกข์ นะรู้จัก เหตุของความทุกข์ว่ามันอยู่ตรงไหน รู้จักความดับทุกข์ตรงนั้นแหละ นะ เราอย่าเป็นผู้แบกโลกนะไปเอาดีเอาชั่วเอาผิดเอาถูกกับใคร นะเรียกว่าคนเผาตัวเอง นะเอาเรื่องของตัวเองมาเผาเอาเรื่องของคนอื่นมาเผา คือนั่งกอดกองไฟ ไอ้คนอื่นเขาจะสบายเห็นไหม นะคนอื่นเขาทำผิดอะไรก็แล้วแต่ แต่เราก็ไปแบกความผิดของเขาอยู่นั่นแหละแบกความทุกข์ของเขาอยู่นั่นแหละไม่ทิ้งไม่ปล่อยไม่วาง อดีตนะที่เราแบกไว้ตั้งแต่10 ปี 20 ปีเราก็เอามาเผา เอามาปรุงเอามาแต่งเอามาคิดเอามา ทำจิตใจของเราไม่สงบ เรียกว่าเราถูกเผาทั้งเป็นโดยไม่รู้ตัว นะ เรียกว่าถ้าเราคิดเราติดอยู่ในอดีตติดอยู่ในความผิดความถูกของคนอื่นก็คือเรากำลังเผาตัวเองนะ งั้นการดับไฟก็คือการรู้จักนะ รู้จักรู้แจ้งมาทำให้เห็นได้ถูกต้องเข้าใจถูกต้อง รู้จักนะเรียกว่าสัมมาวาจา นะวิเวกนะไม่ได้อยู่ในป่า แต่เรียกว่ากายวิเวกก็คือกายทำกายให้วิเวกทำกายมีคลุกคลี ทำกายให้สงบทำกายให้สงัด นะไม่วุ่นวาย เจ้าหาคนนู้นเจ้าหาคนนี้วจีวิเวกรู้จักใช้วจีให้มันวิเวก ฝึกพูดให้พอดีฝึกพูดให้พอเพียงนะฝึกพูดให้ สันโดษในคำพูดนะ นั้นครูบาอาจารย์อย่างเช่นองค์หลวงปู่ชา ท่านจึงเน้นหนักมากเรื่องการพูดคุยกัน เราเป็นพระเป็นนักบวชเป็นนักปฏิบัติเป็นสมณะเราก็ต้องทำอะไรให้ความสงบ กิจวัตรทุกอย่างจึงนะมุ่งสู่ความสงบ เกิดความวิเวกเป็นไปเพื่อความวิเวก เป็นไปเพื่อความมักน้อยเป็นไปเพื่อความสันโดษเป็นไปเพื่อออกจากทุกข์ จะกวาดใบไม้ทำกิจก็ต้องรู้จักว่าอย่าให้เสียงดัง อย่าไปพูดกันนะเหมือนกับคนหาปลาชาวประมงเดินบิณฑบาตก็อย่าไปคุยกัน ห่มผ้าก็ให้สำรวมนะรู้จักวิเวก จิตวิเวกคือ เราห่มผ้าเราก็มีพระพุทธเจ้าครองผ้ากาสาวพัส เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ซักผ้าล้างบาตร นะ นี่คนมีข้อวัดนะถ้าจะบอกวัดร้างนะ ไม่ได้ใช่ว่าวัดไม่มีพระนะ วัดร้างคือวัดที่ไม่มีข้อประพฤติปฏิบัติ คนเยอะๆนะก็เป็นคน ที่ลาสิกขาใช่ไหม นะคือไม่เอาสิกขาบทไม่เอาข้อวัดปฏิบัติมาประพฤติปฏิบัติคือลาออกจากศีลจากธรรม ลาออกจากความดีลาออกจากความเป็นพระ ลาออกจากมรรคผลพระนิพพานนะ งั้นก็ไม่อยู่ไกลพวกเราวัดนะถ้าเรารู้จักการมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต เรามีก็วัดอยู่ตรงไหนก็วัดอยู่กับเราวัดกายวัดวาจาวัดจิตวัดใจ คำพูดของเราการเดินการยืนการนั่งการนอนของพวกเรา อยู่คนเดียวแล้วก็มีข้อวัดอยู่กับหมู่เพื่อนเราก็ให้มีข้อวัด งั้นวจีให้เป็นวจีวิเวก ยิ่งเขาเอาคำพูดนะ ภาษาเขาเรียกว่าคนชอบกินแต่ปลานิลนะ ปลานิลนะ ปลาอย่างอื่นก็ไม่ค่อยกินกันกินปลานิลนะ นินทากาเลนะ นินนะ เขาเอาเรื่องมาพูดก็เสริมต่อกันไป ดังนั้นเรื่องที่เขาพูดนะก็ให้หยุดแค่ตรงเรา อย่าไปต่อความยาวสาวความยืดอย่าทำให้เรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ก็ให้จบตรงนั้นวางไว้ตรงนั้นอย่าเอามาคิดอย่าเอามาปรุงอย่าเอามาแต่ง เรื่องที่มันของใครดีใครชั่วใครผิดใครถูกให้เราเก็บไว้ ทิ้งไป ใจของเราไม่ใช่หลุมขยะ ใจของเราไม่ใช่ถังขยะที่เขาจะเอาของบูดของเน่าของไม่ดีมาทิ้ง นะใจของเราต้องเป็นภาชนะที่เป็นพาน รองรับวงดอกไม้นะคุณงามความดี ดอกจำปีจำปาดอกมะลิที่มันสวยสดงดงามที่มันหอม รองรับเอาคุณธรรม รองรับเอาบุญกุศลท่านบอกให้เราหนี นะหนีที่ทาง จิตทางใจอย่าไปหนีทางกาย ไปหาอยู่ตรงนู้นไปหาอยู่ตรงนี้ที่ไม่มีคน นะหนีเท่าไหร่มันก็หนีไม่พ้นนะเพราะใจมันยัง นะ มันยังไม่ทิ้ง นะทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนคนอื่นไม่ดีหมดเราดีคนเดียว นะมีแต่เราดี มีเราตรงไหนมันก็ทุกข์ตรงนั้น นะเพราะคำว่าเรามันยังไม่หมดไปจากใจของเรา งั้นตั้งใจให้เรานะ มารู้จักนะ ประพฤติปฏิบัติในตัวของเรา มาเข้าใจปัญหาว่า มันไม่ได้อยู่ที่ ข้างนอกอย่าเอาข้างนอกมาเป็นปัญหา นะปัญหาที่แท้จริงเกิดจากนะกิเลสที่อยู่ในใจของเราที่เรามารู้เท่าทัน ที่เราจะได้ฝึกนะที่เราจะได้ประพฤติปฏิบัติให้มันถูกต้องนะเข้าใจถูกต้อง นะเพิ่มอินทรีย์บารมีความเสียสละเพิ่มการประพฤติปฏิบัติ นะให้ถูกต้องถูกตรงมีความตั้งมั่นที่ถูกต้อง มีความเสียสละที่ถูกต้อง มีความเพียรที่ถูกต้องของพวกเรา กลับมานะ หายใจเข้ารู้พักผ่อนสบายหายใจออกรู้พักผ่อนสบาย นะรู้ปล่อยรู้วางรู้ละนะ ที่ตัวที่ตนของพวกเรา นะทำลาย ก้อนทิฏฐิก้อนมานะนะคือก้อนผม ขนเล็บหนังเอ็นกระดูกตรงนี้แหละนะ ก้อนเราก้อนเขาก้อน นะสุขก้อนทุกข์นะ ที่เราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นหลวงพ่อชาท่านจึงบอกเหมือนกับก้อนเหล็กแดงๆที่มันสู่เตาเผา จับข้างบนมันก็ร้อนจับข้างล่างมันก็ร้อนเหมือนก้อน ดินน้ำไฟลมก้อนผมก้อนเล็บกระดูกนะ เราไปยึดไว้ตรงไหนมันก็ทุกข์ทั้งนั้น จึงขออำนวยพรนะ ด้วยคุณพระศรีรัตนตรัยนะคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ให้เราทุกท่านทุกคน นะ สมบูรณ์พูนผล ในมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัติจนถึงพระนิพพานสมบัติด้วยกันนะทุกท่านทุกคนเทอญ